อ่า คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับ ซึ่งจะต่อจากคลิปที่แล้ว ได้มาลองระบบยืมคุกกี้นะครับ ก็จะยืมมาเป็นตัวของ Shadow Milk ซึ่ง เราก็เพิ่งมาเห็นว่า ไอพอยืม Shadow Milk มาปุ๊บเนี่ย มันได้มาเวลเก้าสิบเลยแล้วคือ มันโกงมากคือถ้าผ่านด่านนี่คือผ่านชิวๆเลยนะแต่เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาลองยืมให้ดูสักสองสามตัวแล้วกัน แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปเก็บกิจกรรมแล้วก็สุ่มคุกกี้ตอนท้ายอีกนิดหน่อย ส่วนระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะมา เล่น Shadow Milk ให้ดูก่อน ซึ่งนี่ก็ จะเป็นการมาพากย์ย้อนหลังนะครับ เพราะว่าตอนนั้นอัดไม่ทันจริงๆ เพราะว่า กดอะไรมั่วๆแล้วก็อยู่ดีๆก็ยืมคุกกี้ได้เฉยเลยนะ เดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับว่ามันยืมคุกกี้ยังไงนะ แต่รอเสร็จด่านนี้ก่อน
ไม่แสงวิบวับ
ก็กดนี้ลงไป น่าจะจบแล้วล่ะ ต่อไปน่าจะเว็บสุดท้าย ใช่ แล้วก็สำหรับใครที่รอคลิป Identity V อยู่นะครับ ก็ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปของ Iden นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอกันหน่อยเด้อ เพราะว่า
ว้าว
ขอมาเล่น
สุดยอดมาก
คลิปอันนี้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้ยืมมาเป็นตัวของ โกชิต Awake นะ เพราะว่าอยากลองเล่น โกชิต Awake ดูนะครับ แล้วก็ใส่ปากกาลังดาวไป ซึ่งเป็นตัวที่เราแลกมาจาก อี พี ที่แล้ว แล้วก็ อี พี นี้จะไม่นับรวมใน อี พี หลักนะครับ จะถือว่าเป็น อี พี พิเศษที่เรามาลองอะไรเล่นๆ เพราะฉะนั้น ทุกคนสามารถข้าม อี พี นี้ไปก็ได้นะครับ แต่คือมันสำคัญตรงที่ผมสุ่มคุกกี้ก็แหละ มันก็อาจจะสำคัญหน่อย เดี๋ยวจะกดสกิลโกชิต Awake ให้ดูนะครับ สำหรับ ผู้เล่นใหม่บางคนที่ยังไม่เคยเห็น ซึ่งผมก็เป็นผู้เล่นใหม่สำหรับการเล่นไอดีใหม่ครั้งนี้ แต่ก็คือก็เคยเห็นคนอื่นเขาเล่นโกชิ Awake มาแล้ว อ่า ถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตข้ามกันไปก่อนเลยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาส่งคุกกี้กันนะครับ ตอนนี้มี หนึ่งร้อยห้าพิมพ์ตัดนะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า แต่อันนี้ขึ้นมาอย่างนี้น่าจะ
ประกาย
เฮ้ย อะไรอะ
ของข้า
เฮ้ย โกชิต แต่ที่ไม่ได้ตกใจนี่คือ ไม่ใช่อะไรนะ คือ โกชิมันไม่ได้เอาเวก็มันก็ถือว่าเป็นโกชิเวอร์ชันเก่าใช่ไหมล่ะ ก็ จริงๆก็ไปเลือกในสัมผัสโบราณได้ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ก็คือ ก็ตัวสูงกว่า epic เนาะ ก็ ดีใจครับ ได้รถนมมาอีกตัวหนึ่ง อ่า สุ่มต่อ เกลือ อีกรอบหนึ่ง เกลือ สักรอบ โอ้โห เกลืออีกแล้ว อีกรอบหนึ่ง
วันนี้
อะโวคาโด เกลือ
เลย
เกลือเน้นๆ อีกรอบหนึ่ง เกลือ อีกแค่สี่สิบพันต่อเท่านั้น
อย่าเพิ่งตกใจไปล่ะ มือค้อนหมาป่าครีมช็อกโก้มาแล้ว
หมาป่าครีมชาโก้ไอ มือค้อนแบบไอที่ถือค้อนนะนะ ใช่ไหม ตัวถือค้อนน้ำตาลน้ำตาล คุกกี้รส
ดุด้วยค้อนนี่สักหน่อยดีไหม
ชาวเอ้ยไม่ใช่คุกกี้เป็นชาว กับ เอ่อ อัลมอนด์มาอีกตัวหนึ่งซึ่งมาทำไมก็ไม่รู้ เหลืออีกแค่ยี่สิบเพนตัดไม่รู้จะได้อะไรดีๆ
ยังคิดว่ามีแค่คุกกี้ที่เป็นเจ้าของดินแดนแห่งนี้อยู่เหรอ
อะไร ตัวอะไรอ๋อ
ไม่มั้ง
Red Velvet ก็ ไม่ได้อะไร ถือว่าเกลือ เรียกว่าเกลือดีกว่าอย่าเรียกว่าไม่ได้อะไรเลย
ทั้งหมด
เรียกว่าเกลือ
จู่โจม
จะถูกต้องมากกว่า อ่ะ สี่เพนตัด เกลือ ก็คือเกมมันก็ยังไม่ง้อเรานะ ไอ cherry apple เนี่ย ไอ candy apple เนี่ยก็คือ มันแย่ก็คือแย่อย่างนั้นเลยก็คือ สุ่มไม่ออกเลย ถ้างั้นเดี๋ยวมา อัพคุกกี้ที่สุ่มได้เมื่อกี้สักเล็กน้อย แต่เดี๋ยวขอมาดูต้นอื่นก่อน อืม คือตอนนี้ผมกำลังหาตัวที่มันเป็นตัวแทงอยู่ว่า จะเอาตัวอะไรมาเป็นตัวแทงดี แล้วก็มาดู Nutmeg Tiger Nutmeg Tiger มันก็เป็นตัว summon จริงๆก็คือแทงได้นะ จะเอาตัวอะไรดี แต่ถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยไปหาตอนคลิป อี พี หลักก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็น อี พี พิเศษเนาะ
มีทางเสียสมบัติที่มีอยู่ไปแม้แต่ชิ้นเดียว รู้ถึงอานุภาพของข้าแล้วเหรอ
ประภาคารแสงจันทร์ส่องแสงไปได้จนถึงมหาสมุทรนิเวศโน่นเลยล่ะ เหล่าดวงดาวกำลังสงสัยว่าจะเป็นรสชาติยังไง
ผู้นำของพวกเรา คือผู้ที่โลภที่สุดในโลกคุกกี้คริสช่วยกล้วยทอด